ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง san หลงเน็ตนะครับ อ่าวันนี้เรามา พามาเก็บฝรั่งกิมจูกันนะครับมาถึงสวนเลย เรามาดูกันเลยว่าสวนฝรั่งกิมจูนะครับวันนี้เราจะเก็บกันยังไงนี่เจ้าของสวนอยู่นี่แล้วกำลังเก็บเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
อันนี้มือใหม่ต้องแอบ
<laughs> มือใหม่ด้วย
เราต้องแอบดูก่อนแอบดูแอบดูก่อน
อ่าเดี๋ยวเราไปแอบดูก่อน
<laughs>
ไงเข้ามาแล้วยังไงฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับคนที่เพิ่งเข้ามาดูมาชมนะครับสำหรับช่อง san หลงเน็ตเรานอกจากว่าพามาดู อ่าคลิปต่างๆแล้วก็ยังมีสาระความรู้ดีๆในช่องอีกเยอะเลยยังไงก็ ฝากเข้าไป รับชมกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยก็กดไลค์ให้ด้วย อ่าวันนี้เรามาดูว่า ฝรั่งกิมจูนะครับเราจะเก็บได้สักเท่าไหร่ เนี่ยเรามาดูกัน
เราต้องแอบดูก่อนนะ เพราะว่าเรา เพิ่งปลูก
นี่รอบแรกนะครับรอบแรก
รอบแรกรอบแรกมันจะไม่สวย
เราก็เดินตามกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะผมก็ไม่รู้
ไปเรื่อยๆนะ
<laughs> ไปเรื่อยๆเราย้อนกลับแล้ว นี่นะครับเป็นบรรยากาศ รวมๆภายในสวนนะครับนี่เป็นสวนฝรั่ง โอ้แต่บอกได้คำเดียวมดเยอะมากนะครับมดเยอะจริงๆ อ่านี่เจอหรือเปล่า
ยังยังยังไม่โอเค
ยังไม่โอเคนะครับลูกมันยังไม่ โตพอ
ยังไม่โตพอ ต้องแอบดูก่อนนะ
มันต้องแอบดูอะครับ
ต้องแอบดูไง
นี่ครับอันนี้ส่วนที่เก็บได้แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อ
กันต่อนะ ต้องแอบดูกันต่อนะครับ
<laughs> แอบดูกันต่อนะครับ
<laughs> เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันได้ไม่ได้นะ ได้น่าจะได้เนาะ ดูดูสีนะ
อ่าสังเกตสีนะครับสีอย่างนี้ได้
ได้ไหมได้นะ
ได้อ่าได้
<laughs>
<laughs> เรียบร้อยเจ้าของสวนมือใหม่ คนมาชมก็มือใหม่
แอบดูกันไป
อ่า นี่ก็บรรยากาศในสวนนะครับยังไงก็ฝากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ก็พามาชมสวนฝรั่งกิมจูนะครับประมาณนี้ใครสนใจก็เดี๋ยวออกรอบสองยังไงจะฝากเบอร์นะครับโทรมาสั่งได้
<laughs> ออเดอร์นะ
ออเดอร์ได้ออเดอร์ได้ แต่รอบแรกช่วงนี้มันยังไม่สวย
มันเป็นรอบ
ยังยังไม่ขายยังไม่ขาย
เป็นรอบแรก
โอเคยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ลากันไปก่อนยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ